สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องโรคแอนแทรกโนสในมะม่วงนะครับ ถ้าจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านเรามักจะเรียกว่าโรคขี้กากอีกโรคหนึ่งนะครับที่เขาเรียก แล้วก็โรคแอนแทรกโนสเนี่ยในมะม่วงเนี่ยมันจะเป็นทั้งในช่วงที่ แตกยอดอ่อนในดอกในผลคือเป็นได้หลายระยะเลยทีเดียวนะครับโรคแอนแทรกโนสเนี่ยมาดูกันว่าโรคแอนแทรกโนสเนี่ยเราจะมีวิธีการป้องกันและกำจัดยังไงกันบ้างนะครับ มาดูสาเหตุของโรคแอนแทรกโนสกันบ้างนะครับว่าโรคนี้เนี่ยเกิดจากสาเหตุเชื้อใดกันแน่ โรคแอนแทรกโนสเนี่ยเกิดจากสาเหตุเชื้อโคเลสโตติกัมนะครับชื่ออื่นที่เราเรียกเนี่ยมันก็มีหลายชื่อเช่นโรคใบจุดช่อดอกดำผลจุดผลเน่าโอเตียมพวกนี้นะครับ บางที่ก็เรียกว่าโรคขี้กากก็มีซึ่งโรคขี้กากเนี่ยมันก็มี หลายชื่อหลายโรคที่เรียกว่าโรคขี้กากแต่หนึ่งในโรคนั้นที่ว่าโรคขี้กากก็คือโรคนี้แหละนะครับ โรคแอนแทรกโนสเนี่ยเกิดจากเชื้อราโคเลสโตติกัมสภาพที่เขาชอบมากเลยโดยเชื้อราโดยพื้นฐานโดยทั่วไปเลยนะครับก็คือความชื้นสูง นะครับอากาศร้อนอบอ้าวเนี่ยมันชอบมากเลยนะครับเช่นในช่วงระยะเวลาที่เราให้น้ำมะม่วงมากๆเนี่ยนะครับแล้วก็ทรงพุ่มมันทึบเนี่ยเชื้อราพวกนี้จะระบาดได้ง่ายในช่วงที่เป็นช่อดอกผลอ่อนพวกนี้นะครับแล้วสภาพที่เกิดเหมาะสมกับโรคนี้สภาพแบบไหนที่ทำให้เขาระบาดได้ดี สภาพในสวนมะม่วงนะครับถ้าในสวนมีความชื้นสูงนะครับในสวนนั้นเช่นรดน้ำมากทรงพุ่มมันทึบต้นมะม่วงใกล้กันเกินไปนะครับแบบนั้นแหละครับในช่วงที่แตกยอดอ่อนออกมาเนี่ยตามภาพนะครับออกดอกหรือออกผลอ่อนผลแก่ก็ตามนะครับเชื้อโรคพวกนี้จะเข้าทำลายได้ง่ายมากสภาพอากาศความชื้นสูงเนี่ย มันทำให้เชื้อพวกนี้ระบาดได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วอาการของโรคเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อาการของโรคแอนแทรกโนสเนี่ยนะครับมันมีลักษณะอย่างแรกๆก็คือถ้าเป็นในใบอ่อนใบอ่อนมันจะบิดเบี้ยวแล้วก็เกิดอาการไหม้ดังภาพด้านซ้ายมือนะครับ มันจะเป็นจุดสีน้ำตาลตรงขอบเนี่ย ด้านล่างขวาเนี่ยนะครับถ้าเป็นในระยะต้นกล้ามันจะเป็นทั้งกิ่งทั้งต้นทั้งใบเป็นเกือบทุกส่วนเลยนะครับโรคนี้เนี่ยมันเป็น ทุกระยะเป็นทุกส่วนแต่ที่เราเห็นเนี่ยที่มันทำลายบ่อยก็คือช่วงที่เป็นช่อดอกช่วงแตกใบอ่อน ช่วงที่เราบำรุงจะให้มันออกผลนั่นเองนะครับ มันเป็นก้านช่อดอกมันจะเป็นไปเป็นไม่ไหม้เนี่ยนะครับมันจะสีน้ำตาลแล้วก็ออกสีดำแล้วก็ช่อดอกมันก็จะร่วงมันจะไม่ค่อยติดผลนะครับแล้วจากนั้นมันก็จะกลายเป็นสีดำทั้งในดอกในผลและในใบนะครับตามรูปนี้เลย แล้วโรคแอนแทรกโนสเนี่ยมีการแพร่ระบาดยังไงบ้าง การแพร่ระบาดของโรคแอนแทรกโนสนะครับก็คือพวกเชื้อราพวกนี้เนี่ยมันจะไปกับลมได้เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นสปอร์กลมๆเหมือนหัวไม้ขีดนะครับ อันนี้มันเป็นลักษณะตัวแก่ของมันถ้ามันยังอ่อนๆอยู่เราก็จะเห็นว่าเป็นสีน้ำตาลถ้าอ่อนมาเป็นถ้าแก่ตัวมาเป็นสีดำและสีดำเนี่ยนะครับถ้าใส่ด้วยกล้องจุลทรรศน์หรือแว่นขยายเนี่ยเราอาจจะเห็นเป็นสปอร์กลมๆนะครับสปอร์พวกนี้เนี่ยปลิวไปตามลมตามน้ำตามอุปกรณ์การเกษตรของเราก็ได้นะครับพวกนี้ไปได้ง่ายมากกับแมลงศัตรูพืชที่มากินมะม่วงเราเนี่ยมันก็ไปได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกทรงพุ่มมะม่วงที่มันแน่นทึบนะครับและมะม่วงที่มันมีอายุมากก็มีปัญหานะครับ เพราะว่าเวลาเราให้น้ำมะม่วงเนี่ยนะครับที่มันมีความชื้นสูงเนี่ยถ้าทรงพุ่มมันทึบเนี่ยการระบายอากาศไม่ค่อยดีทำให้ความชื้นมันสูงแสงมันก็ไม่ค่อยเข้านะครับและปัญหาต่อมาคือมะม่วงที่มันทรงพุ่ม ทึบๆหนาๆเนี่ย มันมีปัญหาคือการสังเคราะห์แสงมันจะไม่ค่อยดีและมันก็อ่อนแอต่อโรคเพราะเหมือนคนขาดสารอาหารแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงหาอาหารของมันเนี่ยมันไม่เต็มประสิทธิภาพของมันนั่นเองนะครับแล้วมีวิธีการป้องกันกำจัดยังไงบ้างโรคนี้นะครับ เรามาดูวิธีการป้องกันกำจัดโรคเชื้อรานะครับวิธีการนี้นะครับใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะครับวิธีการป้องกันกำจัดนี้ผมเสนอเป็นตัวอย่างนะครับจริงๆมันมีหลายวิธีนะครับไปดูวิธีการป้องกันกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อรากันบ้างเราจะมีวิธีการป้องกันกำจัดยังไงนะครับ อย่างแรกก็คือการปรับปรุงดินนะครับ การปรับปรุงดินเนี่ยส่วนใหญ่เราจะรู้จากในรูปของการใช้ปูนเพื่อการเกษตรเช่นปูนมานปูนขาวปูนโดโลไมต์ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับปูนเพื่อการเกษตรส่วนใหญ่เกือบ 100% นะครับ เขาจะแนะนำในสภาพดินที่เป็นกรดเท่านั้นเพราะปูนเนี่ยมี pH เป็นด่าง ถ้าดินเป็นกรดต่ำกว่า 5.5 ลงมาเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ปูนในการปรับเพราะจะทำให้ pH อยู่ในช่วง 5.5 ถึง 6.5 ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่พืช จะทำได้รับธาตุอาหารเนี่ยครบทุกชนิดถ้าต่ำกว่านี้ก็มีปัญหาถ้าสูงกว่านี้ก็มีปัญหานะครับ อันนี้เวลาการปรับ pH ในดินที่เป็นกรดเนี่ยเขาจะใช้ปูนเพื่อว่า โดยทั่วไปเนี่ยเชื้อโรคมันเจริญเติบโตใน pH เป็นกรดถ้าต่ำกว่า 5.5 ต่ำกว่าค่ามาตรฐานเนี่ยนะครับเชื้อโรคมันจะเจริญเติบโตได้ดีรวมทั้งเชื้อโรคเชื้อราทุกชนิดที่อยู่ในพืชของเราด้วยนะครับจะมีลักษณะเป็นแบบนั้นปูนที่ใช้นะครับก็คือปูนขาวปูนขาวเนี่ยมีองค์ประกอบของแคลเซียมไฮดรอกไซด์แต่ปัญหาของปูนขาวคือมันมีความร้อนถ้าผสมน้ำลงไปเนี่ยความร้อนมันจะสูงมากตัวนี้มี pH อยู่ประมาณ 12.4 ซึ่งสูงพอสมควรนะครับ ตัวต่อมาก็คือปูนมานปูนมานเนี่ยจะประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต 35% และดินเหนียว 65% นะครับ ตัวต่อมาใช้มากที่สุดคือตัวที่ 3 ก็คือปูนโดโลไมต์นะครับโดโลไมต์เนี่ยมีองค์ประกอบของแคลเซียมกับแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะครับหรือบางตำราเขาจะเรียกแคลเซียมคาร์บอเนตกับแมกนีเซียมคาร์บอเนตอันตัวเดียวกันนี่แหละนะครับ ตัวนี้จะให้ทั้งแคลเซียมกับแมกนีเซียมในตัว ส่วนปูนขาวกับปูนมานั้นให้เฉพาะแคลเซียมนะครับ ปัจจุบันนี้กรมพัฒนาที่ดิน สำนักงานเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเนี่ยเขาจะแนะนำเป็นปูนโดโลไมต์เพราะมันให้ทั้งแคลเซียมกับแมกนีเซียมนั่นเองนะครับและปรับ pH ให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชเราได้ด้วยนะครับต่อมาหลังจากพูดเรื่องปูนเพื่อการเกษตรแล้วนะครับที่ใช้ในการปรับค่า pH ในดินที่เป็นกรดนะครับ มาถึงเรื่องน้ำหมักชีวภาพกันบ้างใช้สูตรไหน น้ำหมักชีวภาพเนี่ยนะครับในการป้องกันกำจัดเชื้อราเนี่ยนะครับมันจะมีน้ำหมักอยู่ประมาณ7รสนะครับซึ่งผมจะได้ทำคลิปต่อไปให้ชมเรื่องน้ำหมักพวกนี้นะครับ รสที่เราเลือกมาก็จะมีรสขมรสฝาดรสหอมระเหยรสเผ็ดร้อนนะครับ รสจริงๆที่กำจัดเชื้อราเนี่ยก็จะมีพวกรสขมนะครับและก็รสฝาดโดยเฉพาะรสฝาดเนี่ยมีฤทธิ์ในการกำจัดเชื้อราแต่ที่เลือกมาทั้ง4รสเนี่ยมีเหตุผลก็คือ ถ้าไม่กำจัดแมลงแมลงมากินใบของพืชเรานะครับเชื้อรามันก็จะเข้าทำลายแบคทีเรียมันก็จะเข้าทำลาย เพราะฉะนั้นเวลาเราหมักเนี่ยเราก็ให้ได้ทั้ง 3-4 อย่างนี้เลยนะครับ อย่างแรกสมุนไพรรสขมก็คือสะเดาบอระเพ็ดขี้เหล็กนะครับพืชสมุนไพรที่มีรสขมทุกชนิด ตัวนี้มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืชนอกจากนั้น ใบสะเดาเนี่ยหรือเมล็ดสะเดาเนี่ยมันมีอะซาดิเรคตินยับยั้งการเจริญเติบโตและการลอกคราบของหนอนได้ด้วยนะครับ รสที่2ก็คือรสสมุนไพรรสฝาดเช่นปีกล้วยเปลือกมังคุดเปลือกฝรั่งมะยมหวานและพืชสมุนไพรที่มีรสฝาดทุกชนิดนะครับสรรพคุณก็คือฆ่าเชื้อโรคพืชทุกชนิดนะครับอันนี้รวมถึงใครใช้พวกขมิ้นด้วยนะครับพวกนี้ขมิ้นมันจะมี ลักษณะคุณสมบัติในการกำจัดเชื้อราโรคพืชได้ดีอีกชนิดหนึ่งนะครับ รสที่3ก็คือน้ำหมักสมุนไพรรสหอมระเหยเช่นพวกตะไคร้หอมใบกะเพราใบเตยพืชสมุนไพรที่มีรสหอมระเหยทุกชนิดนะครับ น้ำหมักพวกนี้เวลาพ่นลงไปเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนกลิ่นต้นพืชไม่ให้แมลงคือแมลงมันจะกินอยู่แล้วต้นนี้ถ้าเราพ่นลงไปนะครับพวกหอมระเหยแมลงมันจะคิดว่ามันเปลี่ยนกลิ่นมันกินไม่ได้เพราะว่ากลิ่นพวกนี้มันไม่ชอบนะครับพวกตะไคร้หอมใบกะเพราแมลงไม่ชอบเลยนะครับพอพ่นลงไปเนี่ยมันก็จะไม่มากินนะครับหรือกินก็กินน้อย รสที่4คือน้ำหมักสมุนไพรรสเผ็ดร้อนก็คือพวกขิงข่าและพืชสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนทุกชนิดนะครับ บางชนิดนะครับสรรพคุณพวกนี้ก็คือไล่แมลงและทำให้แมลงแสบร้อนแมลงก็หนีจากแปลงเราบางชนิดนะครับพวกข่าพวกนี้มีสารบางอย่างที่ใช้ในการกำจัดเชื้อราได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น4รสที่นำมาหมักในการป้องกันกำจัดเชื้อราและไล่แมลงนะครับวิธีการนำก็คือเราก็นำวัตถุดิบมาเราอยากได้ตัวไหนมากตัวใดน้อยเนี่ยถ้าเป็นกำจัดเชื้อราเราก็เน้นรสฝาดกับรสขมมากก็พวกกำจัดแมลงก็ รองลงมานะครับก็ใช้วัตถุดิบก็คือรวมๆกันแล้วในวัตถุดิบ3กิโลสับให้ละเอียดนะครับก็มีกากน้ำตาล1ลิตรน้ำเปล่า10ลิตรก็นำถังมาเนี่ยนะครับถัง 20-30 ลิตรถัง1ถังเปล่า เทน้ำเปล่าไป10ลิตรน้ำตาล1ลิตรนะครับกากน้ำตาล1ลิตรคนเข้ากัน จากนั้นก็เทพวกสาร ชีวภัณฑ์ต่างๆพวก หัวกลอยหัวข่าพวกนี้นะครับที่ใช้ในการกำจัดเชื้อราโรคพืชเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ปีกล้วยเปลือกมังคุด ขมิ้นพวกนี้นะครับสับแล้วก็เทลงไป คนให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาถังทิ้งไว้3เดือนถึงนำมาใช้ได้นะครับ พอครบ3เดือนแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมาใช้ใช้อัตราส่วนในพืชผักนาข้าวไม้ผลพวกนี้นะครับใช้ได้ทุกชนิด อัตราส่วนน้ำหมัก1ลิตรต่อน้ำ20ลิตรนะครับอันนี้อาจจะมากเกินไปนะครับ1ลิตรต่อ20ลิตรเนี่ยอาจจะเป็นในพืชที่มันโตแล้วนะครับเช่น ไม้ผลชนิดต่างๆเนี่ยแต่ผักต้องน้อยกว่านี้นะครับถ้าเป็นผักเนี่ยใช้ 20-50 ซีซีต่อน้ำ20ลิตรนาข้าวก็ไม่ควรเกิน100ซีซีต่อน้ำ20ลิตรถ้าเป็นพวกไม้ผลอาจจะใช้อัตราความเข้มข้นได้นะครับพ่นทุกๆ3วันหรือไม้ผลก็พ่นทุกๆ7วันย้ำนะครับอัตรานี้เนี่ยไม่ตายตัวถ้าผักต้องน้อยกว่านี้ดูสภาพพืชของเราด้วยนะครับ ผัก 20-50 ซีซีประมาณนี้นาข้าวก็ไม่เกิน100ซีซีต่อน้ำ20ลิตรถ้าเป็นไม้ผลอาจจะใช้1ลิตรต่อน้ำ20ลิตรได้นะครับสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับอันนี้เป็นสูตรยกตัวอย่างนะครับน้ำหมักในการป้องกันกำจัดเชื้อราวัตถุดิบอย่างแรกคือเปลือกมังคุด3กิโล2ขมิ้นชัน2กิโล3น้ำส้มสายชู1ขวด4เหล้าขาว1ขวดเล็ก5น้ำเปล่า10ลิตรบวกถัง20ลิตรอันนี้เป็นวัตถุดิบนะครับ วิธีการทำก็คือสับส่วนผสมต่างๆเนี่ยสับสับสับบดให้ละเอียดเลยนะครับละเอียดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ นำถังมาทำหนึ่งเทเหล้าขาวลงไป ที่เป็นวัสดุที่เป็นน้ำลงไปให้หมดเหล้าขาวน้ำส้มสายชูพวกนี้น้ำเปล่าพวกนี้คนให้เข้ากันก่อน แล้วก็เทวัตถุดิบลงไปนะครับคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งปิด ฝาถังทิ้งไว้ หมักไว้อย่างน้อย1เดือนนะครับก็จะได้น้ำหมักสุดยอดน้ำหมักที่เราไปใช้ กรองเอาแต่น้ำมาใช้หลังจาก1เดือนแล้วนะครับจะหมักมากกว่านี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่1เดือนเนี่ยก็เริ่มใช้ได้เลย ถ้าใช้ป้องกัน30 ซีซีต่อน้ำ20ลิตรทุกๆ7วันถ้าใช้กำจัด50 ซีซีต่อน้ำ20ลิตรพ่นทุกๆ3วันนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ พวกป้องกันกำจัดและไล่แมลงและก็กำจัดเชื้อราโรคพืชได้ด้วยนะครับก็คือพวกน้ำส้มควันไม้ซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านมีไว้ในครัวเรือนแน่นอนนะครับ ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้ก็คือใช้อัตรา1ลิตรต่อน้ำ200ลิตรน้ำเปล่านะครับ พ่นรอบๆต้นพืชทุกๆ 7-15 วันเพื่อขับไล่แมลงเชื้อราโรคพืชและกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้พืชของเราได้ด้วยและกระตุ้นการเจริญเติบโตได้ด้วยเพราะว่าน้ำส้มควันไม้มันมีสารหลายอย่างมากลองกลับไปชมนะครับในคลิปวิดีโอเรื่องน้ำส้มควันไม้ที่ผมทำไว้นะครับมันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับและก็สามารถกำจัดไข่แมลงเชื้อราโรคพืชได้ด้วยหลายอย่างเลยนะครับเป็นประโยชน์มากเลยน้ำส้มควันไม้เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างน้ำส้มควันไม้ที่ขายในปัจจุบันนี้นะครับถ้าเป็นเกษตรกรท่านใดทำสวนเป็นอาชีพหรือไม่เป็นอาชีพก็แล้วแต่นะครับอยากเป็นแบบชีวภาพไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ได้นะครับมีขายตาม Lazada Shopee อะไรพวกนี้นะครับถ้าผลิตได้เองใช้ได้เองก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับแล้วสารชีวพันธุ์ตัวไหนที่เราใช้ป้องกันกำจัดเชื้อราพวกโรคพืชได้ดีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับตัวแรกก็คือไตรโคเดอร์มาที่เรารู้ดีก็คือราเขียวเชื้อพวกนี้มีคุณสมบัติป้องกันและกำจัดเชื้อราโรคพืชได้ดี ไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับเน้นป้องกันจะดีที่สุดแต่ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยฉีดมันจะไม่ค่อยหายเพราะว่า ไตรโคเดอร์มาถ้าเวลาฉีดมันเป็นแล้วฉีดไปเนี่ยกว่ามันจะออกฤทธิ์เนี่ยประมาณสัก 7-15 วันดีไม่ดี15 วันเห็นผลมันนานเกินไปนะครับจะใช้ป้องกันจะดีมากเลยทีเดียวนะครับไตรโคเดอร์มาเนี่ยใช้ในการพ่นก็ได้นะครับอัตราไตรโคเดอร์มา1กิโลต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ อันนี้เป็นการใช้นะครับเวลาเราผลิตเองเนี่ยไตรโคเดอร์มา1กิโลเป็นถุงๆเนี่ยเราก็นำมาขยำกรองๆเอาแต่น้ำแล้วก็ไปพ่นนะครับ อัตราการพ่น1กิโลเนี่ยนะครับที่เรากรองเอาแต่น้ำแล้วนะครับเราทำไตรโคเดอร์มามา1กิโลแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมันนะครับเขียวๆเนี่ยไปผสมน้ำอีก200ลิตร1กิโลเนี่ยผสมน้ำได้ 100-200 ลิตรแล้วแต่ความเข้มข้นของ มากน้อยเท่าไหร่เนี่ยแล้วแต่พี่น้องเกษตรกรจะชอบนะครับ ช่วงเวลาการพ่นช่วงไหนไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีชีวิตเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับที่ในการกำจัดเชื้อราโรคพืชในดินและในต้นพืชของเรา มันเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นอย่าพ่นในช่วงที่มีแดดจัดเด็ดขาดเพราะนั้นพ่นช่วงเช้าก่อนที่พระอาทิตย์ขึ้นหรือพ่นช่วงเย็นจะดีที่สุดแต่ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำเป็นช่วงเย็นเพราะว่าตะวันมันจะลับขอบฟ้าแสงมันจะอ่อนแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็วิธีการต่อมาก็คือหว่านลงดินไตรโคเดอร์มาเนี่ยสามารถผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพและก็หว่านลงดินได้นะครับ แล้วก็การผสมปุ๋ยเคมีก็ผสมได้แต่ว่าผสมแล้วต้องหว่านเลยนะครับอย่าเก็บไว้นานเพราะว่าเก็บไว้นานเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากันแล้วเชื้อราเราเนี่ยจะตายนะครับ ไตรโคเดอร์มาเนี่ย1กิโลผสมปุ๋ยอินทรีย์นะครับหรือปุ๋ยหมักที่เราทำไว้ที่ปุ๋ยหมักมันต้องเย็นแล้วนะครับ 50-100 กิโลต่อไตรโคเดอร์มา1กิโลนะครับ ตัวต่อมาก็คือบาซิลัสซับติลิสบาซิลัสซับติลิสหรือ BS ที่เราเข้าใจกันเนี่ย กำจัดได้ทั้งเชื้อราโรคพืชและแบคทีเรียโรคพืชนะครับ บาซิลัสซับติลิสมันมีอยู่หลายเบอร์นะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้ในของม.เกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับถ้าใครอยากได้อยากซื้อนะครับเชื้อตัวนี้ที่ใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อราโรคพืชและก็แบคทีเรียเนี่ยนะครับดู เลขที่เบอร์โทรศัพท์สั่งซื้อตามนี้เลยนะครับแล้วก็ Facebook ก็มีในนี้นะครับ วิธีใช้ก็คือเราก็นำที่ซื้อมาซองละ20 บาทนะครับ1ซองมาผสมน้ำสะอาด เขย่าเขย่าเขย่านะครับทิ้งไว้ประมาณ24 ชั่วโมงนะครับต่อจากนั้นเราก็นำไปเติมน้ำอีก100 ลิตรพ่นได้ถ้าพ่นไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็น 8-10 องศานะครับแต่ BS เนี่ย Bacillus subtilis เนี่ยพ่นทุกๆ 7-10 วันนะครับในช่วงที่ โรคมันจะก่อกำเนิดซึ่งพืชหลายชนิดอาจจะมีช่วงคล้ายๆกันนะครับ การพ่นไตรโคเดอร์มาและบาซิลลัสซับทิลิสสลับกันทำยังไงนะครับ เช่นครั้งแรกเนี่ยพ่นไตรโคเดอร์มาแล้วก็นับไปอีกประมาณ7วันนะครับ ก็พ่นบาซิลลัสซับทิลิสสลับกันแบบนี้ก็ได้หรือใครจะใช้ ไตรโคเดอร์มาอย่างเดียวหรือ BS ก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมนะครับถ้าเป็นการป้องกันเนี่ยไตรโคเดอร์มาก็เพียงพอแต่ถ้ามันเป็นโรคแล้วเนี่ยก็ควรใช้สลับกับ BS นะครับ มาดูวิธีการป้องกันและกำจัดของกรมวิชาการเกษตรกันบ้างเขาแนะนำยังไงนะครับ กรมวิชาการเกษตรเนี่ยแนะนำในการป้องกันกำจัดพวกโรคแอนแทรกโนสในมะม่วงเนี่ยนะครับก็คือ 1. ให้ตัดแต่งกิ่งหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อควบคุมทรงพุ่มขนาดให้เหมาะสมนะครับ คือ ที่เขาแนะนำให้ตัดแต่งกิ่งเนี่ยเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเราเก็บผลผลิตแล้วถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งเนี่ย 1. ทรงพุ่มมันทึบ อากาศถ่ายเทไม่ดีโอกาสเกิดโรคนี้เป็นไปได้มากนะครับข้อที่2ก็คือเก็บทำลายกิ่งที่เป็นโรคนะครับแล้วก็เศษวัสดุต่างๆเนี่ยพวกกิ่งที่เป็นโรคมันร่วงหล่นเนี่ยก็เก็บทิ้งพวกผลพวกนี้นะครับ เก็บทิ้งให้หมดเพราะว่าการฉีดพ่นสารเคมีเนี่ย นะครับในช่วงที่มันให้ดอกออกผลเนี่ยแล้วมันก็เป็นโรคเนี่ยมันไม่สามารถกำจัดได้หมดนะครับเพราะนั้นหลังจากการเก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็ควรนำไปเผาทิ้งซะ หรือในช่วงที่มันเป็นมันจำเป็นต้องเอาออกตัดแต่งกิ่งทิ้งเราก็ต้องนำไปเผานอกแปลงนะครับ ข้อที่3กำจัดวัชพืชบริเวณโคนต้นโดยเฉพาะในช่วงที่ก่อนออกดอกหรือติดผลนะครับเพราะว่าถ้าความชื้นมันสูงเนี่ยโอกาสเกิดโรคแอนแทรกโนสมันก็สูงตามไปด้วยนะครับ 4. ควบคุมปริมาณธาตุอาหารที่บำรุงต้นให้เหมาะสม คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย เวลาใส่เนี่ยมักใส่ปริมาณไนโตรเจนสูงเพราะว่าคิดว่ามันแตกใบอ่อนดีมันก็ตามความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้ามันมากเกินไปเนี่ยปัญหาคือมันอ่อนแอต่อโรคนะครับ ถ้าใส่ไนโตรเจนเยอะถ้ามันแตกทรงพุ่มเยอะใบอ่อนหนาความชื้นมันสูงเชื้อพวกนี้มันก็เข้าได้ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าพืช หลายๆอย่างทุกชนิดคล้ายๆกันนะครับ ถ้าให้ไนโตรเจนสูงบางครั้งโพแทสเซียมมันน้อย มันอ่อนแอต่อโรคนะครับ ข้อที่5ในช่วงที่การเจริญเติบโตเนี่ยเป็นช่วงที่พืชอ่อนแอและเข้าทำลายได้ง่ายเช่น ช่วงแตกใบอ่อนช่วงออกดอกช่วงติดผลเนี่ยนะครับต้องหมั่นตรวจสอบอยู่สม่ำเสมอเพราะว่า ในช่วงที่พืชอ่อนแอเนี่ยเชื้อราโรคพืชเนี่ยก็เข้าทำลายได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกัน ข้อที่6การตัดสินใจใช้สารเคมีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันระบาดช่วงไหนนะครับและในช่วงการเจริญเติบโตของมะม่วงเนี่ยก็เป็นช่วงที่ต้องพิจารณาการใช้โดยส่วนใหญ่พี่น้อง สวนมะม่วงเนี่ย จะใช้ป้องกันไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันระบาดช่วงไหนพี่น้องจะรู้ดีนะครับ เวลาเราจะทำปฏิทินเนี่ยเราลองศึกษาดูนะครับเดี๋ยวเป็น เขียนบันทึกไว้ก็ได้ว่าช่วงนี้มันระบาดโรคอะไรบ้างควรใช้อะไรบ้างพวกนี้นะครับจำเป็นในการบันทึกพอสมควร ข้อต่อมาข้อที่7แหล่งปลูกที่มีการระบาดเป็นประจำเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องพ่นสารเคมีจริงๆในทัศนคติผมเนี่ยนะครับการพ่นไตรโคเดอร์มาอยู่เรื่อยๆในการน้ำหมักชีวภาพต่างๆเนี่ย มันก็พอจะป้องกันได้ ในระดับหนึ่ง จริงๆไม่ได้ระดับหนึ่งถ้าเป็นสวนทุเรียนเนี่ยเขาป้องกันและกำจัดได้ในระดับสูงเลย มะม่วงก็ใช้ได้เช่นเดียวกันอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีนะครับแต่ถ้าเราไม่มีวิธีการป้องกันอะไรเลยหาไตรโคเดอร์มาไม่ได้ทำน้ำหมักก็ ยังไม่ได้ทำไว้จำเป็นต้องใช้สารเคมีก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ มาดูกันว่าสารเคมีที่เขาแนะนำเนี่ยต้องย้ำไว้ก่อนนะครับสารเคมีเนี่ย ใช้ในเมื่อยามจำเป็นเท่านั้นนะครับเพราะคนที่รับอันตรายคนแรกก็คือตัวท่านเองนะครับคนต่อมาก็คือผู้บริโภคนะครับ สารเคมีที่กรมวิชาการแนะนำก็คือพวกเบนโนมิลแมนโคเซปแคปเทนคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์โพรพิแนปโพคลอราตนะครับฟูซิลาโซนไดฟิโนโคนาโซนออกซิซิสโตบินนะครับถ้าเป็นประเภทดูดซึมก็เช่นพวกเบนโนมิล หรือกลุ่มไทรอาโซนพวกนี้นะครับถ้าเป็นประเภทที่ไม่ดูดซึมก็คือพวกคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์กับแมนโคเซปอันนี้กรมวิชาการเขาก็เขียนไว้ว่าป้องกันและกำจัดได้ดีกว่าสารเคมีประเภท ไม่ดูดซึมนะครับเช่นพวกคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์กับแมนโคเซปพวกนี้นะครับ ก็การพ่นสารเคมีก็อยู่ในช่วงประมาณ 7-14 วันก่อนที่มะม่วงจะเริ่มแทงช่อดอกนะครับ อันนี้การพ่นเนี่ยพี่น้องเกษตรกรรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าจะพ่นช่วงไหนเนี่ยสำคัญก็คือ ถ้าเราเป็นมืออาชีพเนี่ยเราจะต้องมีการบันทึกนะครับบันทึกไว้และก็สารเคมีเนี่ยเวลาใช้สำคัญอย่างหนึ่ง ถ้าปีนี้สมมติปีนี้มันเป็นใช้แมนโคเซปปีหน้าเนี่ยบางครั้งใช้แมนโคเซปอาจจะไม่ได้ผลก็ได้นะครับเพราะว่ามันดื้อยาก็เป็นได้เพราะว่าเชื้อราปัจจุบันนี้เนี่ยหลายตัวก็ดื้อยานะครับวิธีการใช้ก็คือถ้าใช้แมนโคเซปแล้วปีนี้ก็เปลี่ยนเป็นคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์สลับกลุ่มไปสลับกลุ่มมาเพื่อป้องกันเชื้อราโรคพืชดื้อยานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับตัวแรกเนี่ยเป็นแมนโคเซปตัวที่2แบบเป็นคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์นะครับเวลาเราเลือกซื้อเนี่ย ไม่ต้องไปติดยี่ห้อนะครับสมมุติว่าจะเลือกซื้อพวกแมนโคเซปเนี่ยก็ดูชื่อสามัญมันจะอยู่ได้ชื่อการค้าตามลูกศรสีแดงนะครับ ดูชื่อสามัญดูเปอร์เซ็นต์สารนะครับ2ตัวนี้เนี่ยถ้ามันเท่ากันก็แสดงว่าฤทธิ์เหมือนกันนั่นแหละนะครับ ต่อมาก็ดูราคาแล้วดูวันหมดอายุถ้าหมดอายุก็ไม่ต้องซื้อมาเพราะว่ามันสารมันเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับครับนี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันและกำจัดโรคแอนแทรกโนสในมะม่วงหรือหลายชื่อหลาย หลากมากที่เราเรียกในปัจจุบันนี้นะครับหรือโรคขี้กาก็เรียกบ้างนะครับบางทีโรคขี้กาเนี่ยมันก็มี ลักษณะในแบคทีเรียเขาก็เรียกนะครับแต่บ้านผมเนี่ยโรคแอนแทรกโนสเนี่ยเขาก็เรียกขี้กาเขาก็เรียกนะครับ เป็นโรคที่เกิดในช่วงแตกใบอ่อนช่อดอกผลจนผลแก่ผลสุกมันก็ยังเป็นนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มันมีสภาพหนึ่งทรงพุ่มทึบความชื้นสูงพวกนี้ โดยหลักเชื้อรามันจะเป็นอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าร้อนอบอ้าวความชื้นสูงมันเป็นอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเวลาการ ป้องกันกำจัดเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้น้ำหมักชีวภาพสารชีวพันธุ์ที่ผมแนะนำไว้นะครับจะเป็นการลดต้นทุนเราได้มากพอสมควร ถ้าจำเป็นจริงๆก็พิจารณาการใช้สารเคมีอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ขอให้เป็นมาตรการสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยปฏิบัติให้มากทำให้มากและจะสิ้นสงสัยความสงสัยไม่มีวันสิ้นไปได้ด้วยการคิดด้วยทฤษฎีหลวงพ่อชาสุภัทโทสุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ